สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ <coughs> ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมมีเหรียญมาให้ดูให้ชมนะครับ <coughs> อ่ะมาวัดสายตากันดีกว่านะครับสองเหรียญนี้นะครับสองเหรียญเป็นเหรียญอาจารย์นองนะครับ แต่ว่าต่างปีนะมีปีสามศูนย์นะครับกับปีปีสามห้านะครับนะครับ <coughs> สองเหรียญนะอ่าพี่ๆลองทายมาดูนะครับ ร่วมสนุกกันดูนะว่าเหรียญไหนปีสามศูนย์เหรียญไหนปีสามห้านะครับ นี่นะครับ เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญอ่าครบรอบหกสิบพรรษานะครับ สร้างโดยกองกระสาบนะครับ อีกเหรียญหนึ่งสร้างในวาระนะครับ อาจารย์นองนะครับ อายุครบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ นี่นะครับ ปีสามห้านะ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับพี่ๆนะครับว่าเหรียญไหนปีสามศูนย์เหรียญไหนปีสามห้าโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเฉลยกัน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ